นี่ร้อยเรื่องสวยเรื่องสวยแล้วอ้าวเพื่อนๆวันนี้นะเราเนี่ยมาขายกล่องสุ่มจิ๋วนี่เลยวันนี้นะเราเนี่ยจะขายกล่องสุ่มจิ๋วให้หมดเพราะว่าเรานะจะไปซื้อ เบบี้ทรี V3 ทุกคนรู้จักกันไหม Baby Three V3 รู้จักใช่ไหมที่เป็นกล่องสุ่ม Baby Three ที่ออกใหม่ทุกคนคือเรานะอยากได้มากๆเลยอะแต่ว่าวันนี้นะเราก็ต้องขายกล่องสุ่มจิ๋วของเราทั้งหมดเนี่ยให้หมดก่อนถึงเราอะจะไปซื้อได้ทุกคน แล้วว่าแต่จะทำยังไงดีเนี่ยให้ขายให้หมด อ๋อคิดออกแล้วงั้นเราไปดูวิธีขายกล่องสุ่มจิ๋วยังไงให้ได้เยอะๆไปดูกันเลย วิธีที่หนึ่งแกล้งคุยกับเพื่อนว่ามี secret เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเนี่ยอยากขายของแย่เลยทุกคน โอ้ย
โอ้ย
ลูกค้ามาแล้ว
เพิ่งเล่นบาสมาเนี่ยโอ้ย
นะ
เล่นบาสมาแล้วมันเหนื่อยมากเลยทุกคน
อ๋อสวัสดีค่ะโอ้นี่
อ๋อสวัสดีครับ หุย ร้าน Art Toy เหรอ
อันนี้ลูกบอลเหรอคะเนี่ย
ลูกบาสครับลูกบาส
อ๋อลูกบาสอ๋อลูกบาสใหญ่ขนาดนี้เลยคะเนี่ย
ใช่ใช่ โอ้ยมันอาร์ตทอยอะครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นร้านกล่องสุ่มค่ะสนใจไหมคะคุณลูกค้า
โอ้ย ทุกคนมีให้เลือกเยอะมากเลยแต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปสุ่มมานะบอกเลยอย่างเกลือไม่ได้ secret เลยทุกคนสุ่มไปก็เสียดายเงินแต่คิดว่านะตอนนี้เก็บตังค์ไว้กินข้าวดีกว่า งั้น
เอาไปด้วย ฮัลโหลเพื่อนว่าไง ฮะจริงเหรอเมื่อวานที่แกยกบล็อกไปเหรอได้ secret ทั้งสองตัวเลยเหรอจริงเหรอ
secret สองตัวเลยเหรอ
แล้วใครนะเพื่อนเพื่อนของเพื่อนแกซื้อไปอีก10บล็อกได้ secret ทุกบล็อกเลยเหรอ
ทุกบล็อกเลยเหรอ
อุ้ย บอกแล้วว่าร้านเรานะมี secret ทุกบล็อกโอ้โหถ้าใครนะซื้อไปเนี่ยต้องโชคดีมากแน่ๆเลยยาแล้วเนี่ยนะดูสิ
เฮ้ย
ของพวกมันลงใหม่ๆเลยเนี่ยไม่รู้จะหมดตอนไหนด้วยเนี่ย
เฮ้ยมีหมดด้วยอุ้ย
โอเคโอเค
สินค้ามีจำนวนจำกัดอย่างนี้ต้องรีบซื้อหรือเปล่า
โอเค
ที่เมื่อวานเราเปิดแล้วเราไม่ได้เนี่ยเพราะว่าดวงอาจจะยังไม่ให้ไงแต่วันนี้ร้านนี้มีคุยมี secret ทุกบล็อกเลย
ฮะ secret 5 ตัว
ต้องรีบ 5ตัว
จริงเหรอโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจะขายของให้ลูกค้าก่อนโอเคจ้า
โอ้ย หนึ่งในนั้นน่ะต้องไม่ใช่เราเนี่ยที่ไม่ได้ secret เลยหรือว่าได้แค่หนึ่งตัวต้องเป็นทุกบล็อกแล้วมั้ง
สนใจไหมคะ
สนใจครับสนใจกล่องละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละถ้าเป็นกล่องละ20 บาทค่ะแต่ถ้ายกบล็อกก็200 บาทค่ะ
หุยงั้นเอาเป็นเอา บล็อกนี้เอาบล็อกนี้บล็อกนี้
บล็อกนี้ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
อันนี้หมีอะไรครับเนี่ย
มีเนยค่ะ
หมีเนย
มีเนยนะคะสนใจอีกไหมคะ
หุย
หูนี่ถ้าไม่รีบซื้อนี่
หุย หุย
เสียดายแย่เลยนะคะเนี่ย
อ๋อเฮ้ยนี่นี่นี่อุ้ย
อัลลาบูบู V2 ใช่ไหมคะ
โอ้โห ดูดิ2 กล่องนั้น secret ทุกอันนะคิดดูนะเราเอาไปขายได้กำไรเน้นๆนะแล้วก็มาซื้อใหม่โอ้ย
สนใจอีกไหมคะ
เอาแค่นี้พอครับผม
ไม่เอาอีกจริงๆหรอคะนี่ น่าจะมี secret ทุกกล่องเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ยแต่นี่นะที่เราคำนวณมาเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อบล็อกนะตังค์หมดแน่ๆเลย เฮ้ย secret ทุกบล็อกซื้อเลยก็ได้งั้นเอาเป็นชินจังแล้วกันชินจัง
ชินจังนี่นะคะนี่ค่ะ
โอ้ ย3 บล็อกอะไรครับเนี่ย
คะ
3 บล็อกอะไร
3 บล็อกเหรอคะ600ค่ะ
600งั้นเอาไปครับไม่ต้องทอน
อ๋อลืมค่ะลืม
600 พอดีไง
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย นี่แหละวันนี้ลูกจะเป็นเศรษฐีแล้วฮ่า secret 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 secret
โหเพื่อนๆดูสิคุ้มจริงๆเลยอะลูกค้าคนแรกก็ได้มา600แล้วว่าคุ้มจริงๆเลยเดี๋ยวเราขายลูกค้าคนต่อไปดีกว่าขายคนลูกค้าคนต่อไปดีกว่าเนาะ มากล่องสุ่มจิ๋วไหมจ๊ะ วิธีที่2ขายถูกกว่าร้านอื่น เมื่อไหร่ลูกค้าจะมาเนี่ยกล่องสุ่มจิ๋วไหมคะกล่องสุ่มจิ๋วไหมคะ
ไปตกปลามาวันนี้ ได้ปลาเยอะมากเลยแต่ว่าเราปล่อยหมดแล้วเราเป็นคนดียังไงล่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับอุ้ย ร้านกล่องสุ่มที่เขาฮิตๆกันนี่โอ้โห อุ้ยนี่มันโอ้ยแพงแน่เลยเราไปดูมาร้านไหนนะแพงนะงั้นราคาเท่ากันหมดเลย้
โอ แพงเหรอ
ร้านนี้คงไม่ต่าง
ตายแล้วเขาบอกว่าร้านอื่นแพงทำยังไงดีเนี่ยทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราต้องทำให้กล่องสุ่มร้านเราถูกกว่าร้านอื่นเขาจะได้ซื้อร้านเรา เมื่อกี้คุณลูกค้าว่าไงนะคะกล่องสุ่มร้านอื่นแพงใช่ไหมคะ
โอ้ก็อยากซื้อแต่มันแพงอะไม่เอาอะ
แต่ร้านเราไม่แพงเลยนะคะกล่องสุ่มร้านเราเนี่ยกล่องละ20 บาทค่ะ
ไปดูร้านอื่นมานะเขาขายกล่องละ30 บาทร้านนี้20 บาทเลยเหรอเนี่ย อุ้ย
สนใจไหมคะกล่องละ20ทุกกล่องเลยนะคะ
ถูก อุ้ยสนใจสนใจสนใจอุ้ย มันซื้อไป ยกบล็อกมันจะถูกไหมเนี่ยยกบล็อกเท่าไหร่ร้านอื่นเขาขายกันโอ้โหเท่าไหร่นะแพงอะ
ยกบล็อกก็200ค่ะ
200เหรอ ร้านอื่นขายเท่าไหร่นะ ร้านอื่นขาย200เหมือนกันไม่ไหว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  ไหนบอกขายถูกกว่าไง
100ก็ได้งั้นถ้ายกบล็อกก็สัก100ก็ได้ค่ะ
อุ้ยจาก120เหลือ100ถูกเลยเนี่ยเอาจาก200ไม่ผิดเบอร์อุ้ยงั้นสนใจสนใจอุ้ยตังร่วงโอ้โห
200
เวียนกรรม เอานี่ของผม นี่ของผม
เอากล่องไหนดีคะ
เอานี้ชินจังชินจัง
จริงจัง100ค่ะนี่เอาอีกไหมคะมี
อุ้ยตังตกตังตก <laughs> ยังเอาเลยนะ ของอื่นไม่เอาแล้วมีแค่นี้มีแค่นี้
เอา 100 เนาะอีกไหมคะนี่มี secret ทุกกล่องนะคะ
โอ้ย secret ทุกกล่องเงี้ยเหรออุ้ยครั้งที่แล้วก็เพิ่งซื้อไปเพราะ secret เอาตั้งไหนก็ได้2 กล่องเอาตัวอื่นตัวอื่นไม่เอาไม่เอาตัวอื่นตัวอื่น
นี่
เอา
อันนี้ไหมคะอันนี้ขายดี
รู้ได้ไงขายดีทำไมไม่ออกอ่ะ
เอาพื้นของมาลอง
อ่ะซื้อก็ได้ซื้อก็ได้ซื้อก็ได้มา
เลี้ยงค่ะ200 ค่ะ
ทั้งหมดเท่าไหร่ ไอ้หาไป 200 ต่อ200โอ้ยตกปลาแล้วนี่ยังได้ ปลาไอ้ได้อาทอมอีกโอ้โหเจอกันแล้วไหมคะ
ค่ะ
โอ้ยตก
วิธีที่3แกะตัวอย่างให้ดู ดู มาเลยลูกค้าคนต่อไปจะมาเลยทุกคนรอแย่แล้วเนี่ยกล่องสุ่มจิ๋วไหม ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงเหมือนกองเลยอะ
นี่เรากำลังฟอร์มวงกับเพื่อนนะไม่ต้องบอกก็รู้เราเป็นมืออะไรเราเป็นมือกลองทุกคนเป็นไงล่ะ อุ้ย นี่มัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Art Toy นี่ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ย อาร์ตสวยอะแต่ว่า
สนใจไหมคะอาร์ตทอย
ไม่สนใจช่วงนี้เราไม่ค่อยมีตังค์เลยแฮะ เอาไงงั้นเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผม
อ๋ออย่าเพิ่งสิคะ
อ้าว ว่าไงว่าไง
นี่สนใจกล่องสุ่มร้านเราไหมคะกล่องสุ่มร้านเราเนี่ยขายกล่องละ20 บาทเองนะคะ
โอ้ย
นี่นะคะแบบมีหลายคอลเลกชันเลย
ถือว่าถูกนะครับเนี่ยแล้วมีหลายคอลเลกชันซีกอะโอ้
มี secret ด้วยนะคะ
secret รู้ได้ไงว่ามีอะเปิดไปก็ไม่ค่อยมีเลยนะ
มีค่ะเพราะว่าลูกค้าที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็โทรมาบอกเลยนะคะ
เชื่อพูดเลยก็เชื่อหมดอะ
เชื่อใช่ไหมคะ
โอ้ ก็เห็นคนเขาซื้อกันเยอะนะแต่ว่ากลัวซื้อมาแล้วมันไม่สวยอะ ถามแม่ค้าดีกว่ามันแกะดูได้ไหมเนี่ยเอางี้แม่ค้า
คะ
แล้ว มันแกะดูได้ไหมอะ
ฮะแกะดูเหรอคะ ทุกคนเอาไงดีอะ ก็ได้งั้นก็ได้ค่ะลูกค้าอยากดูไหนคะ
อยากดู อันนี้อันนี้
อันนี้เหรอคะอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้กล่องไหนกล่องไหนกล่องนี้ใช่ไหมคะกล่องนี้นะคะลองแกะดูนะคะอยากรู้ใช่ไหมคะข้างในเป็นยังไง
กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ ใช่ ใช่
ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ
อุ้ยเท่ปากชมพูแจ๋วแหววเลย
เท่ไหมคะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะกล่องนี้
แล้ว อยากดูกล่องอื่นด้วยอ่ะ
กล่องอื่นเหรอคะอ๋อได้ค่ะอยากดูกล่องไหน
เอากล่องนี้นะกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้เนี่ย
กล่องนี้เหรอคะอ๋อที่เป็นซาริโอใช่ไหมคะได้กล่องนี้นี่กล่องนี้เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าข้างในมีอะไรทุกคนอ๋อกล่องนี้จะมีไปให้แกะถุงด้วยนะคะ
โอ้ยแกะถุงได้ไหมแกะถุงได้ไหม
แกะได้ค่ะลูก
แม่ค้าแกะเองหรือเปล่า
ฮะ
จะแกะเองหรือเปล่าแม่ค้า
แกะก็ได้ค่ะ
แกะดูหน่อยแล้วกันนะอยากรู้ว่าแบบเวลาซื้อไปเนี่ยแล้วแบบสัมผัสครั้งแรกที่เราแกะมันจะเป็นยังไงไงลองหน่อยนะ โอ้ ใช้ได้ อุ้ย ไอตัวนี้น่ารัก นี่ อุ้ย
ซินนามอน
อะไรนะปลาแซลมอนเหรอ
ซินนามอนค่ะ
ไม่ชอบกินอ่ะอีกกล่องได้ไหมอยากดูอีกกล่องหนึ่งอ่ะเอากล่องเดิมอะกล่องเดิมเลยอ่ะไม่เอากล่องนี้กันนี่นี่ก็ได้อ่ะ
ได้ กล่อง เปิดเลยค่ะ
นี่ใช่ไหมที่เขาฮิตกันเนี่ยลาบูบูเนี่ยฮะ ไหนดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไงสุ่มนะทุกคน secret หรือเปล่า <gasps> บ้า
นี่ secret ไหมคะเนี่ย
secret ป่ะ จริงเหรอ จริงเหรอ จริงป่ะ
จริงค่ะ
จริงก็ได้ secret ก็ secret อุ้ยงั้นเอางี้แล้วกันแม่ค้าใจดีให้เปิดดูทุกกล่องนี้เอางี้กันซื้อเหมาหมดเลย
ฮะเหมาหมดเลยเหรอคะ โอ้ยเหมาหมดจริงๆเหรอคะเนี่ย
แต่ว่า ขี้เกียจถือไปแม่ค้ายกไปผมหน่อยแล้วกันนะ
ยกไปเหรอคะ
ยกไปทั้งหมดปุ๊บก็เก็บร้านกลับบ้านเลยไม่ต้องขายแล้ว
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวจะสแกนแล้วกันนะคะ
สแกน
นี่ค่ะนี่ค่ะประมาณนี้ยอดนี้เท่านี้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวยกไปให้นะคะ
รถผมอยู่ตรงนั้นนะไปตรงหน้าปากซอยปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดหน่อย
ปากซอยเลี้ยวซ้ายนะคะ
ใช่แล้วก็
ก็คือไปพร้อมกล่องด้วย
ถ้าเกิดจะไปทางที่เร็วกว่านี้ก็คือวิ่งไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ไป โอเคค่ะได้ค่ะ โหดีจริงๆเลยทุกคน ขายลูกค้าคนเดียวนะได้เงินตั้งเยอะแน่โหทีนี้แหละเรานะก็มีเงินไปซื้อ เบบี้ทรี V3 มาทุกคนงั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปไงให้หมดเลย